สวัสดีค่ะ เฟย์ fayzereta นะคะ วันนี้เฟย์ก็จะมารีวิว BB ครีมแต่ว่าไม่ใช่ BB ครีมทาหน้านะ จะเป็น BB ครีมทาตัว BB ครีมเนี่ยจะเป็นโลชั่น ซึ่งจะมีส่วนผสมของรองพื้น แล้วก็บางเจ้าเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของกันแดด มีส่วนผสมต่างๆนานาเนี่ย จริงๆแล้ว BB ครีมเนี่ยมันจะ มีความเข้มข้น แล้วก็การปกปิดที่ต่ำกว่ารองพื้น ยี่ห้อแรกจะเป็นของ Cathy doll ถ้าจะไม่ผิด ซื้อมาจากคามาด ตัวนี้ซื้อมาเป็นของไซส์เล็ก 199 บาท ตัวนี้เนี่ยจะเป็น BB ครีมตัวแรกที่เฟย์ซื้อมาใช้เลย เพราะว่าเฟย์ได้เข้าไปอ่านในพันทิป อ่านในรีวิวทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็เหมือนกับว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ เหมือนเขาบุกเบิกตลาด BB ครีมทาตัว คือทาแล้วตัวขาวทาแล้วตัววิ้ง จะเป็น BB ครีมที่ทางพริตตี้เขาใช้กัน เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีขาวๆชมพูชมพู ซึ่ง ก็เอาไว้ทาตัว เวลาทาที่มือเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดู ก็จริงๆแล้วมันก็เห็นบ้างนะ ว่าอันนี้ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา ข้างที่ทาจะดูขาวกว่า แต่เท่าที่เฟย์ใช้มาเนี่ย ของตัวคามาตัว Cathy doll เนี่ย ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะว่า ทาแล้วมันติดเสื้อผ้า พอทาแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าทับลงไปเนี่ย มันทำให้ คือแบบผ้ายิ่งผ้าสีดำๆผ้าสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวครีมมันก็จะติดไปด้วย จะมีไซส์จริงเหมือนกัน แต่ว่านี้ไปซื้อเป็นไซส์เล็กมา สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเขาผสม L-glutathione ผสม UVA UVB UVC Protection เขาเคลมว่าเขา สามารถป้องกัน SPF ได้ 130 ซึ่งอันนี้จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ SPF 130 มันสูงมากเลยนะ ทำได้จริงๆก็ เหลือเชื่อ ทางแบรนด์เคลมว่า BB ครีมตัวนี้ผสม L-glutathione ช่วยในการ เขาเรียกว่าไง บำรุงให้ผิวขาวโน่นนี่นั่น คือพูดจริงๆแล้ว L-glutathione เนี่ย มันเป็นสารที่ ช่วยปรับสภาพสีผิวช่วยกันในการต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ในผลการวิจัยแค่การกินกลูตาไทโอน กระเพาะก็ไม่สามารถดูดซึมได้แล้ว มันต้องเป็นการฉีดเท่านั้นน่ะ นี่ผสมลงไปในครีมอีก คือเฟยว่าอย่าคาดหวังว่าครีมอะไรที่ผสมกลูตาไทโอน หรือว่า สบู่ที่ผสมกลูต้าเนี่ยทำให้ผิวขาว อย่าคาดหวังจากตัวกลูต้า เพราะเขาผสมไปจริงหรือเปล่า หรือว่าผสมไปจริงๆ แต่อย่าคาดหวังว่ามันจะช่วยอะไร เพราะว่า ร่างกายเราไม่ดูดซึมอยู่แล้วอะแค่กินกระเพาะก็ไม่ดูดซึมแล้ว ยิ่งทาอย่าหวังเลยว่าจะดูดซึมกลูต้าได้ ก็คือเป็นการเคลมแค่นั้นแหละ ว่าส่วนผสมกลูต้านู่นกลูต้านี่ แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ตัวต่อไปจะเป็น BB ครีมจาก BB Angel ของพี่นกตีสิบที่เขาทำออกมา ราคาอยู่ที่หลอดละ 650 บาท แต่ไม่รู้จะมีราคาพิเศษกว่านี้หรือเปล่า ได้ขวดใหญ่เหมือนกัน ก็ เคลมอีกทีเหมือนกัน เคลมอีกแล้วว่าผสมกลูตาไทโอน ถ้าคิดจะขาว เพราะทากลูต้าก็ ตัดไปดีกว่า มี SPF 30 PA บวกบวกบวก ก็ช่วยป้องกันแสงแดด แล้วก็มี waterproof ป้องกันน้ำ เนื้อครีมเขาจะ อันนี้เอาตรงนี้ดีกว่า เทตรงนี้ เนื้อครีมของตัวเนี้ย ถือว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็ใช้ง่ายอ่ะ คือทาทาทาเหมือนเราทาครีมบำรุงทั่วๆไป ตัวนี้ชอบเพราะว่ามัน ไม่ติดเสื้อผ้าแล้วก็เนื้อครีมเกลี่ยง่ายอ๋อทาแขนละกัน เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับแขนล่าง ทาทิ้งไว้สักพักแล้วก็ค่อยใส่เสื้อผ้าก็ได้ กลิ่นของเขาจะฉุนหน่อย แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ทาไปก็ได้ อันนี้คือข้างที่ทาละ ส่วนนี้คือข้างที่ยังไม่ทา เรามาเทียบกันดูเห็นไหม มันก็ผิวก็จะดูขาวขึ้น BB ครีมตัวต่อไปจะเป็นของยี่ห้อ Fairy Tale เป็นของน้องนุก น้องนุกไอดอลเขาทำออกมา เห็นน่าสนใจดีก็เลย ลองดู แบรนด์นี้ Fairy Tale เขาบอกว่า มีส่วนผสมของกันแดด แล้วก็ผสม shimmer ด้วย ทาแล้วก็จะวิงวิง เนื้อครีมจะเป็นออกแนวสีชมพูชมพู อันนี้ไม่ใช่ของแบรนด์แต่ว่าเป็นของที่น้องนุกเขาสั่งผลิต เนื้อครีมเนี่ย ถือว่าเกลี่ยง่ายพอๆกับตัว BB Angel เลย ส่วนของ Fairy Tale เนี่ยเขากลิ่นจะหอมกว่า กลิ่นจะหอมแบบ หอมอ่อนๆอ่ะ แล้วก็เนื้อครีมเขาจะเป็นสีชมพู กระปุกหนึ่งก็ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะ ใช้ไปได้พอสมควรละ แต่เฟยไม่ค่อยใช้ BB ครีมเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ออกงาน โอเค สำหรับ BB ครีม นี่ ให้ลองเทียบ อันนี้คือข้างที่ทา BB ครีมของน้องนุกกี้ ยี่ห้อ Fairy Tale แล้วก็ตัวนี้เป็นข้างที่ไม่ได้ทา อันนี้ก่อนนี่ เทียบกันอย่างนี้เลย เทียบกันอย่างนี้เลย สังเกตว่าข้างนี้จะดูขาวกว่า ดูผิวขาวกว่า ส่วนข้างนี้ก็จะดูผิวสีปกติ Blink Blink BB ครีมตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณกระปุกละ 390 บาท แล้วก็มีทั้งหมด 30 กรัม เขาก็จะผสม shimmer ด้วย จริงๆทาแล้วก็จะมีเนี่ย เวลาทาก็จะมีวิ้งวิ้งอยู่ ผิวก็จะดูขาวขึ้น เทียบกัน 3 ตัวนี้ ชอบตัวนี้ที่สุด เพราะว่ากลิ่นหอมแล้วก็เกลี่ยง่ายผสม shimmer แล้วก็ราคาไม่แพง อันดับ 2 ก็จะชอบของ BB Angel มากกว่า เกลี่ยง่ายเหมือนกันใช้ง่ายแล้วก็ขนาดใหญ่ แต่ที่ไม่ชอบคือกลิ่นมันจะฉุนไปนิดนึง พอเวลาทาแล้วแบบตลบอบอวนไปหน่อย ส่วนตัวนี้ คงไม่ซื้อใช้ต่ออีกแล้ว เพราะว่าเกลี่ยยากแล้วก็ติดเสื้อผ้า กลิ่นก็หอมๆนิดหน่อย ก็สำหรับรีวิวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับรีวิว BB ครีมทาตัว คลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็น BB ครีมทาตัว part 1 part 2 part 3 หรืออาจจะเป็น BB ครีมที่ทาหน้าก็ได้ ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย